วัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้นะคะ หนู มาที่บ้านหุ่นยนต์ค่ะตอนนี้มีอุปสรรคเยอะมากมาย ตอนนี้ก็มี ตัวตลกมาด้วยนะคะเดี๋ยวหนูพาไปดู ตัวตลก งั้นหนูพาไปดูตัวนี้จะมีมีดด้วยนะคะ นี่คือตัวยักษ์ อุ้ยหนูเห็นคุณยายกันนี่ด้วยค่ะเดี๋ยวหนูพาดูคุณยายกันนี่นะคะ งั้น พาไปดูคุณยายกันนี่เลยค่ะ ไป นี่เลยค่ะคุณยายแกในใส่
สิคะคุณยายแกนี่
คุณมันไม่แก่เลย
หัว
หนูจะไปดูคุณ ตอนนี้นะคะมีอุปสรรคมีมากมายหุ่นยนต์ก็มา แล้ว มีอุปสรรคด้วยนะคะนี่แบ็คแมน งั้นอุปสรรคเยอะมาก นะคะ
เจ๊ เจ๊ยังไม่ได้กดอัด
ตอนไหน นะคะ ก็มี อุปสรรคเลยเยอะ มากๆตัวหลายมีเยอะนี่ ฟันของเลือด จุดนี้ก็คือจุดน่ารักนะคะมีรถให้เด็กๆเล่นเต็มไปหมดเลยนี่ตอนนี้หนูกำลังขับรถอยู่งั้นหนูขับรถ แหวนแหวน หนูไปที่โรงเรียนแหวน อ๋อหนูมาขี่รถใหญ่ต่อ เอาแหวนหนูมาถ่ายรูปแล้วค่ะงั้นเดี๋ยวหนูขอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูจะไปยิงปืนต่อค่ะ ถ้าหนูไปยิงปืนจะเป็นยังไงเดี๋ยวหนูจะไปยิงปืนนะคะดูสินาคลูกลางเต็มไปหมดเลยอะค่ะนี่ตอนนี้มี ใหญ่มากนะคะอุปสรรคนี้ ตอนนี้ ก็จบภารกิจแล้วนะงั้นเดี๋ยวหนูก็จะคือมีมัง อันนี้ก็จะคือมีปืนให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ งั้น เดี๋ยวหนูพาไปโชว์ปืนเลยนะคะ นี่หนูกำลังยิงปืนอยู่ แล้วก็ มีงูด้วยนะคะมีงู แล้วก็จะมีแลนสำหรับคลิปนี้น้อง Tammy แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องน้อง Tammy ทีเมอร์กด Subscribe ที่ช่องน้อง Tammy ทีเมอร์อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนั้นสำหรับคลิปนี้น้องทีเมอร์กับน้อง Tammy ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย